ก็เป็นไงพี่วันนี้
พร้อมครับ
ร้อยแน่
เต็มที่
จัดทีละคนกันไปเลยทีเดียว เป็นไงคุณน้องวันนี้ เต็มไหม
ไม่รู้ครับ
ก็ไม่รู้แน่นอนเปิดหน้าหล่อๆนะไม่เป็นไรนี่ก็รอแล้ว รอเกินหน้าเกินตากูอีก อาจารย์น้องแนน
ว่าไงคะ
นี่เป็นไง
สบายดีค่ะ
ร้อยเหรอ
ยังไม่รู้เลย
แน่ป่ะ
ไม่มั่นใจ
ได้อยู่แล้วร้อยได้อยู่แล้วร้อยอ่ะ
ฮะ
ร้อยบาท
นี่ครูจะรันหรือคันจะรูนั่นเอง
ได้อยู่แล้วร้อยอ่ะ
หัวให้เป็นพันเลยอ่ะ
หลา
คะแนนนะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ด้วย
อ้าวมีขาไปคนด้วยนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นถ่ายวิดีโอช่วยๆกันหน่อย นี่นะมือร้อยอีกคนของเรานะฮะ
ตัวเองเขาตรงเป้าปะวะ
ไหนดูให้นะคะคุณน้อง ตรงค่ะคุณน้องเยี่ยมเลยนี่นะมือร้อยของเราอีกคนนะ วันนี้ขอเช้าๆขอต่อรองหน่อยไหมสักแปดสิบสักแปดสิบได้ไหมแปดสิบใบไหม
ไม่ได้ซ้อมเลย
นี่พี่รุธ เวลาเรียกเขาเล่นเสียงนิดนึงรุธ เล่นเสียงนิดนึงนี่มา มาเป็นคนแรก
มีความรู้สึกเป็นไงครับ
เหนื่อยยิบผายเอ้ยไม่ พอสมควรเลยทีเดียวโอ้ย
ตื่นเต้น
ไม่น่าเชื่อครับวันนี้เรามี import จากเมืองนอกกบฏมูจาฮิดีน ดูจากการแต่งองค์ทรงเครื่องแล้ววันนี้เปลี่ยนเป็นกล้องวิดีโอกันหน่อยนะเก็บมันไว้ให้ลง YouTube อายกันทั่วๆนะ อุ้ยโอ้โหคนนี้พลาดไม่ได้ต้องเรียนให้ทราบเลยกราบเรียนทุกท่าน ที่ดูภาพในวันนี้ หนูแก้วของเราบางคนเรียกเขาอย่างนั้นอย่างนี้บางคนเรียกเขาตึงคนเรียกเขาอย่างนี้อย่าเรียกเขาครับเขาคือน้องแก้ว น่ารักที่สุดในใจผมมีเธอคนเดียว นะแล้วพอครับผมเอ้า พี่สอน ผมผิดกับพี่ไปแล้ว
อะไรนะ
ผมผิดแล้วเดี๋ยว พี่สอนครับวันนี้เป็นไงครับพี่วันนี้ตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่นี่เป็นวิดีโอ
เต็มร้อยครับเต็มใจเต็มร้อยครับแต่คะแนนคะแนนต้องต้องต้องรอ
ใจเต็มร้อย อันนี้ผมไล่วิดีโอถ่ายทุกคนเลยนะ
นะครับอ๋อนี่วิดีโอใช่ไหม
นี่วิดีโอนี่วิดีโอเปลี่ยนเป็นวิดีโอแล้ว นะทุกคนก็ขมักเขม้นนะนะตามหลักวิชาการนะนะ นี่นะ นี่นะ ตอนแรกก่อนยิงก็เป็นอย่างนี้นะหลังยิงก็อย่างเงี้ย เหมือนเดิม
พอละ ไม่ซ้อมอ่ะซ้อมบ้านเครียด
ใช่เวลา ยิงต้องปล่อยสบายสบาย สบายเกินไปก็อย่างนั้น
สบายจนยิงไม่นี่
อ่ะเหลือใครอีกคนนึงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราหยุดกันก่อนนะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ